สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงที่เราจะต้องดูแลสุขภาพร่างกาย กันให้มากหน่อยนะคะการจะออกไปที่ชุมชนข้างนอกบางครั้งการจ่ายตลาดการซื้อหาอาหารยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องออกนอกบ้าน ยังคงดำเนินชีวิตได้ตามปกติแต่ ต้องระมัดระวังเรื่องของความสะอาด การปกป้องตัวเอง เป็นการปกป้องผู้อื่นไปในตัวด้วยเพราะ เราจะไม่รับเชื้อและเราจะไม่แพร่เชื้อค่ะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดนะคะแน่นอนค่ะตอนนี้ทุกอย่างเราจะมาใส่ใจกันมากขึ้น ใส่ใจเกี่ยวกับ ล้างมือบ่อยขึ้นนะคะรวมทั้งไม่ปล่อยให้ผิวแห้ง และเดี๋ยวนี้ถ้าเราต้องออกนอกบ้าน ไปรับฝุ่นรับอะไรต่างๆ กลับมาเราจะอาบน้ำทันที และสิ่งหนึ่งมีหลายท่านจะถามเสมอว่า ผมนั้นจะต้องสระทุกวันไหม เดี๋ยวนี้อากาศร้อนนะคะต้องขอบคุณประเทศไทยค่ะที่บ้านเราอากาศร้อนชื้นและในช่วงฤดูกาลเช่นนี้เชื้อโรคแพร่ระบาด แต่บ้านเราอากาศร้อนฉะนั้นการกระจายเชื้อจึงไปได้ยากยากกว่าประเทศหนาวค่ะ นี่คือความโชคดี ของคนไทยนะคะ อย่างไรก็ตามเชื้อโรคก็ยังคงที่จะต้องเฝ้าระวังร่วมกัน ฉะนั้นการที่ออกไปนอกบ้านกลับมาก็ควรจะสระผมนะคะเลือกแชมพูอย่างไร ท่านที่สนใจเรื่องของสมุนไพรไทยดิฉันขอแนะนำแชมพูรางจืดค่ะในกรณีของท่านที่ดัดกัดโกรกย้อมรับสารเคมีบน หนังศีรษะ สุขภาพเส้นผมของท่านก็อาจจะเสีย ไม่เป็นไรค่ะ สระด้วยแชมพูรางจืดนะคะ หรือเรามานึกถึงว่าเราออกนอกบ้านเนี่ย เรารับสารพิษอะไรต่ออะไรอีกมากมายมา ฉะนั้น แชมพูรางจืดก็สามารถขจัดพิษบนหนังศีรษะ ล้างพิษบนหนังศีรษะของท่านเส้นผมของท่านให้หลุดร่วงลงไปแต่ไม่ใช่ผมร่วงนะคะเป็นการล้างพิษค่ะก็เป็นแชมพูอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ในช่วงนี้สมุนไพรไทยหลายตัวเลยนะคะที่โดดเด่น ที่ประชาชนหันมาสนใจแล้วก็นำมาใช้ กับในช่วงที่เราจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันมากขึ้น เราตระหนักแล้วล่ะว่าการดูแลสุขภาพ ร่างกายให้แข็งแรงด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อร่างกายแข็งแรงนะคะ ภูมิต้านทานโรคก็ดีไปด้วย ฉะนั้น การที่เราจะติดเชื้อเนี่ย หรือไม่ ก็อยู่ที่ภูมิร่างกายของท่านด้วย อยู่ที่การระมัดระวัง รักษาความสะอาด ป้องกันตัวเอง เท่ากับป้องกันผู้อื่นด้วยค่ะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันนะคะ เราจะผ่านวิกฤต เหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สัปดาห์หน้าดิฉันมีเนื้อหาสาระน่ารู้มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เราดูแลเรื่องของกาย อย่าลืมดูแลใจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็ตาม ทำใจให้สงบนิ่ง ใช้ปัญญาพิจารณาค่ะ และดูแล รักษาปกป้องตัวเองให้ดี ใจนิ่งๆ ร่มๆ นี่แหละค่ะ จะทำให้เกิดสติปัญญาในการแก้ไขไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ขอทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ทั้งใจและกายนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด